ตอนที่ 361 โซ่เส้นที่สองขาด สนทนากับอสูรจากมิติอื่น เสียงแกรกดังสะท้อนก้องไปทั่วห้องกักขังเมื่อโซ่เส้นที่สองแตกขาด เศษเหล็กหนาเหมือนภูเขาหล่นกระแทกพื้น เสียงก้องสะท้อนผสมกับแรงสั่นสะเทือนที่ทำให้ฝุ่นร่วงลงมาจากเพดานหิน ในที่สุด เส้นที่สองก็หลุดไปแล้ว เสียงทุ้มต่ำแหบพร่าแต่เต็มไปด้วยอำนาจจากภายในกำแพงหนา มันคือเสียงของอสูรจากมิติอื่นที่ถูกพันธนาการไว้กับโซ่ที่แผ่กลิ่นอายมืดดำจนแม้แต่ห้องใต้ดินขนาดมหึมายังสั่นสะท้าน เรนหรี่ตาลงทันทีใบหน้าไม่แสดงความตกใจแต่รอยยิ้มบางที่มุมปากกลับผุดขึ้นแทน เขารู้สึกได้ว่ามีบางอย่างกำลังเชื่อมโยงระหว่างตัวเองกับพันธนาการของอสูร มนุษย์ เจ้าจะเข้าใกล้ข้าอีกหน่อยได้ไหม อสูรเปล่งเสียงก้องสายตาคล้ายสัตว์นักล่าที่กำลังจะกระโจนออกมา แม้มันยังถูกโซ่เส้นที่เหลือยึดร่างเอาไว้ แต่เพียงการกระพริบตาของมันพื้นหินรอบข้างก็บิดเบี้ยวเหมือนกำลังถูกแรงกดดันมิติรังแก ริกที่ยืนเคียงข้างสะบัดดาบขึ้นมาโดยสัญชาตญาณ เรน ระวังมันกำลังหลอกล่อ แต่เรนกลับก้าวไปอีกก้าวจ้องมองไปยังโซ่ที่เริ่มเกิดรอยร้าวบางๆ ใช่ มันกำลังหลอกเราแต่ไม่ใช่ด้วยคำพูดหรอกริก อสูรเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเปล่งเสียงหัวเราะต่ำ เจ้ามองออกงั้นหรือมนุษย์ ข้ามีคำเสนอข้าให้พลังแก่เจ้าเจ้าเพียงต้องปลดปล่อยข้า พลังงั้นหรือ เรนหัวเราะเบาๆพลางยกมือขึ้นสะเก็ดแสงสีดำเงินสะท้อนออกมาจากผลึกที่อยู่ในมือของเขา มันคือเศษผลึกที่เขาได้มาจากซากร่างทดลองก่อนหน้าผลึกที่แผ่พลังงานเดียวกับพันธนาการที่กักขังอสูรตนนี้ ทันใดนั้นโซ่เส้นที่สามส่งเสียงแคกเหมือนใกล้แตก ดวงตาของอสูรเบิกกว้างความสงบนิ่งในน้ำเสียงก่อนหน้านี้เริ่มสั่นสะเทือน มันพยายามเก็บสีหน้าแต่เรนเห็นได้ชัดเจน อ้อ เจ้ากำลังกลัวนี่เอง มนุษย์ อย่าคิดว่าเศษผลึกนั้นทำให้เจ้ามีอำนาจเหนือข้าได้ มันเพียงชิ้นส่วนเล็กน้อยของพันธนาการดั้งเดิมเท่านั้น อสูรคำรามพยายามบิดร่างแต่โซ่ที่เหลือตรึงไว้แน่น เรนสยะยิ้มดวงตาสว่างวาบด้วยความมั่นใจและเจ้าเล่ห์แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้ข้าเลือกได้ว่าจะปลดปล่อยเจ้าหรือไม่ ริกมองเพื่อนด้วยสายตาหนักใจ เรนนายกำลังคิดจะ ไม่ริก เรนหันมาสบตาเพื่อนพร้อมยกยิ้มมุมปาก แล้วกระซิบ ข้าไม่ได้คิดจะปล่อย แต่จะใช้โอกาสนี้รีดข้อมูลออกจากมันต่างหาก ห้องกักขังเงียบงันชั่วขณะมีเพียงเสียงโซ่เหล็กที่ยังคงสั่นไหวเล็กน้อย เรนก้าวเข้าใกล้อีกนิดก่อนจะเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบแต่แฝงแรงกดดัน บอกมาซะอสูร นักวิจัยที่นี่ทดลองอะไรกับเลือดของเจ้าบ้าง และยังมีอสูรจากมิติอื่นอย่างเจ้าอีกกี่ตนที่ถูกพวกมันจับมาใช้ สายตาของอสูรเปลี่ยนไปทันทีจากการยิ้มเยาะกลายเป็นแววโกรธเกรี้ยว มันกัดฟันกรอด เจ้ามันมนุษย์เลวทราม ข้าไม่มีวัน เปรี้ยง เรนยกผลึกขึ้นอีกครั้งพลังสีดำเงินแผ่ออกมากระทบกับพันธนาการทำให้โซ่เรืองแสงวาบขึ้น ราวกับเจ็บปวดยิ่งโซ่ถูกทำลายมันก็ยิ่งสร้างความเสียหายให้กับอสูร เสียงคำรามดังก้องไปทั่วทั้งฐานใต้ดิน เรนยิ้มมุมปากพลางพูดเบาๆ งั้นก็ลองทนต่อไป จนกว่าข้าจะทำให้เจ้าพูดออกมาเอง ตอนที่ 362 ความลับของพันธนาการ เสียงคำรามของอสูรจากมิติอื่นสะท้อนก้องทั่วทั้งห้องขัง พลังคลื่นกระแทกจากร่างของมันสั่นสะเทือนพื้นหินใต้ดินจนเกิดรอยแตกร้าวหลายเส้น แต่โซ่ที่เหลือกลับเปล่งแสงสีดำเงินราวกับมีชีวิตและบีบรัดร่างของมันแน่นยิ่งขึ้น เรนยืนอย่างมั่นคงมือที่ถือผลึกสีดำเงินยังคงยกขึ้น แววตาคมฉายชัดถึงความเหนือกว่า เขาไม่ใช่เหยื่อที่ถูกอสูรหลอกล่อ แต่กลับเป็นผู้ที่จับจังหวะของมันได้ทุกฝีก้าว มนุษย์ เจ้าคิดว่าเศษผลึกไร้ค่าในมือเจ้าจะทำให้ข้าศิโรราบงั้นหรือ อสูรส่งเสียงต่ำแฝงความเดือดดาล แต่ท่าทางบิดเบี้ยวแสดงถึงความเจ็บปวดที่มันไม่สามารถซ่อนเร้นได้ เรนยักไหล่รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ยังไม่จางไปไหน บางทีอาจไม่ทำให้เจ้าศิโรราบ แต่ก็ทำให้เจ้าร้องได้ เจ้า อสูรคำรามจนเสียงดังก้องแต่แล้วมันหยุดหายใจหนักๆอยู่ครู่หนึ่งแววตาที่เคยกดขี่พลันเปลี่ยนเป็นสายตาของผู้เจรจา มันสูดลมหายใจลึกก่อนพูดช้าๆ ดี เจ้าต้องการคำตอบงั้นหรือข้าจะบอก แค่เพียงบางอย่าง ริกที่ยืนข้างเรนจับด้ามดาบแน่น เขาเหลือบตาไปหาเพื่อน เรนระวังด้วยมันอาจกำลังยืดเวลาเพื่อหาทาง ข้ารู้ริก เรนขัดขึ้นทันทีโดยที่ยังไม่ละสายตาจากอสูร แต่คำพูดของมันแม้มีพิษก็อาจมีค่า อสูรหัวเราะเสียงต่ำราวกับชื่นชมในความกล้าของเรน เจ้ามนุษย์ พวกนักวิจัยที่เจ้ากล่าวถึงว่ามันทำอะไรกับเลือดของข้า มันไม่ได้เอาเลือดของข้าไปตรงๆหรอกมัน ขุดเจาะรอยแผลของประตูมิติที่เชื่อมระหว่างที่นี่และโลกของข้า ของเหลวที่รั่วไหลออกมาจากแผลนั้น นั่นคือสิ่งที่พวกมันนำมาใช้ เรนขมวดคิ้วทันที แผลของประตูมิติ หมายความว่ามีจุดที่เชื่อมระหว่างมิติยังไม่ปิดสนิท ถูกต้อง อสูรยิ้มแสยะแววตากระหายโลหิต รอยแผลนั้นมีอยู่หลายแห่งในพื้นที่ที่พวกเจ้าเรียก ว่าดินแดนวิวัฒนาการชั้นที่สองนี้ มันอ่อนแอกว่าประตูหลักที่ถูกอัญเชิญ แต่หากปล่อยไว้ วันหนึ่งมันจะขยายตัวและพวกเราจะไหลทะลักเข้าสู่ดินแดนนี้โดยไม่ต้องอาศัยมนุษย์โง่เขลาอีกต่อไป ริกหน้าถอดสีทันที แปลว่าประตูที่เราเคยเจอ ไม่ใช่จุดเดียว อสูรหัวเราะดังก้องเสียงสะท้อนทำให้ห้องทั้งห้องสั่นสะเทือน มีมากกว่าที่เจ้าคิดมนุษย์เอ๋ย และพวกนักวิจัยของเจ้าก็รู้อย่างดี พวกมันถึงได้ทดลอง สร้างร่างทดลองนับร้อยเพื่อเตรียมรับมือ หรือไม่ก็ควบคุมพลังของพวกเราแทน เรนฟังเงียบๆไม่ตอบสนองแต่ในใจของเขากลับเชื่อมโยงสิ่งที่ค้นพบมาก่อนหน้าในฐานใต้ดินกับคำพูดนี้ ใช่ มันสอดคล้องกันทั้งหมด เรนยกยิ้มมุมปากอีกครั้ง แต่ดูเหมือนเจ้าจะลืมไปว่าตอนนี้เจ้าไม่ได้เป็นผู้คุมเกม เขายกผลึกขึ้นอีกครั้งทำให้โซ่เรืองแสงรุนแรงขึ้นเสียงเหล็กเสียดสีก้องราวกับกำลังบดกระดูกของอสูร อสูรคำรามเสียงดังพยายามเก็บอาการแต่เรนมองทะลุได้ทุกสิ่ง เจ้าคิดจะรีดข้อมูลจากข้าไปเรื่อยๆอย่างนั้นหรือมนุษย์ ถูกต้อง เรนตอบสั้นๆ จนกว่าข้าจะรู้ทั้งหมด หรือจนกว่าเจ้าจะหมดแรงตายไปต่อหน้าข้า แววตาของอสูรเต็มไปด้วยความโกรธเคือง มันกัดฟันแน่นก่อนพูดอย่างเย็นเยียบ ถ้าเช่นนั้น จงเตรียมตัวไว้เถอะมนุษย์วันใดที่พันธนาการนี้แตกขาดข้าจะฉีกเจ้าเป็นชิ้นแรก แต่เรนกลับหัวเราะแผ่วเบา ไม่ใช่ด้วยความกลัวแต่ด้วยความเพลิดเพลิน งั้นข้าจะรอดูวันนั้น ว่าเจ้าจะได้เป็นเสรีชนจริงหรือเป็นเพียง อสูรที่ยังถูกโซ่พันธนาการในใจตัวเอง ไปตลอดกาล ห้องกักขังกลับมาเงียบงันมีเพียงเสียงหายใจแรงๆของอสูรและเสียงก้องของผลึกสีดำเงินที่ยังเรืองแสงในมือของเรน ตอนที่ 363 ความลับเชิงลึก เสียงหอบหายใจหนักหน่วงของอสูรจากมิติอื่นค่อยๆแผ่วลงมันก้มหน้าต่ำเหมือนกำลังอดกลั้นบางสิ่ง แววตาที่เคยแข็งกร้าวเริ่มคลายลง กลายเป็นประกายที่สลับไปมาระหว่างความโกรธ เกลียดและความจำยอม เรนจ้องมองโดยไม่กระพริบดวงตาที่ห้าของเขาเบิกกว้างร่องรอยคลื่นพลังที่ไหลวนรอบร่างอสูรถูกเขามองเห็นอย่างละเอียด ทุกเส้นพลังที่โยงไปยังโซ่พันธนาการบอกเพียงสิ่งเดียว หากมันยังดื้อดึง ผลึกสีดำเงินในมือเขาก็สามารถบีบมันให้ทรมานได้ยิ่งกว่านี้ อสูรแค่นหัวเราะเสียงต่ำ มนุษย์ เจ้าช่างโหดเหี้ยมไม่แพ้พวกข้าจริงๆ เรนยักไหล่รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ยังไม่หายไปไหน อย่ามัวแต่ชมข้าบอกมาซะดีกว่าว่าแท้จริงแล้วการทดลองที่โซน X47 มีเป้าหมายอะไรกันแน่ อสูรเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะพูดช้าช้าเสียงทุ้มต่ำเต็มไปด้วยแรงกดดัน ก็ได้ เจ้าจะได้รู้ เพราะยังไงเสียอีกไม่นานความจริงทั้งหมดก็จะเปิดเผยอยู่ดี มันเงยหน้าขึ้นแววตาแดงฉานทอแสงในความมืด สิ่งที่พวกนักวิจัยทำไม่ใช่เพียงการผสมเลือดเข้ากับมนุษย์หรือเครื่องจักร แต่คือการสร้างสะพานเชื่อม เรนเลิกคิ้วทันที สะพานเชื่อม ใช่ ร่างทดลองทุกตัวที่เจ้าสู้เมื่อครู่ พวกมันไม่ใช่แค่ทหารต้นแบบแต่คือหมุดยึดประตูที่จะทำให้รอยแผลของประตูมิติขยายกว้างขึ้นอย่างมั่นคง พวกมันคือเสาเข็ม และทุกครั้งที่มันตาย เลือดและวิญญาณของมันก็จะซึมกลับเข้าไปยังรอยแผลทำให้แผลนั้นคงอยู่และไม่สมานปิด ริกกัดฟันแน่นความโกรธระเบิดขึ้นในน้ำเสียง ไอ้พวกบ้า หมายความว่าพวกมันตั้งใจจะทำให้ประตูเปิดถาวร อสูรยิ้มเย็น ถูกต้อง และเจ้ารู้ไหมว่าพวกมันทำเพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่อปิดกั้นข้า แต่เพื่อควบคุมกระแสอสูรที่จะทะลักออกมาพวกมันต้องการสร้าง กองทัพวิวัฒนาการที่ใช้เลือดอสูรเป็นเชื้อเพลิง พวกมันไม่คิดจะหยุดหายนะ แต่คิดจะครอบครองมันเสียดายที่การทดลองหยุดไปก่อนไม่งั้นคงได้เห็นอะไรสนุกสนุก เรนฟังเงียบๆแต่ภายในใจพลันเชื่อมโยงทุกอย่างที่เคยเห็น ทั้งซากร่างทดลองบันทึกลับและผลึกที่เขาถืออยู่ แล้วผลึกสีดำเงินนี่ล่ะ ทำไมมันถึงมีอำนาจเหนือกว่าเจ้า อสูรนิ่งไปก่อนจะยอมพูดออกมาช้าๆ เพราะมันคือเศษเสี้ยวจากแกนกลางของเทพอสูรผู้พิทักษ์มิติ ที่ถูกทำลายเมื่อครั้งอดีตพวกมนุษย์ลักลอบเก็บมันไว้ แล้วสร้างพันธนาการเหล่านี้ขึ้นเพื่อกักขังพวกข้า เรนกับริกสบตากันทันทีทั้งคู่สัมผัสได้ว่าคำตอบนี้คือกุญแจสำคัญที่สุดที่พวกเขาเคยได้ยินมา อสูรยังพูดต่อน้ำเสียงหนักแน่น จำไว้มนุษย์ หากเศษผลึกถูกรวบรวมครบเมื่อไร โซ่พันธนาการทั้งหมดจะถูกทำลาย และสิ่งที่กักขังอยู่ในมิติ จะไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งได้อีกต่อไป ความเงียบปกคลุมห้องใต้ดินชั่วขณะ ราวกับแม้แต่ผนังหินก็สั่นสะท้านกับคำพูดนั้น เรนยิ้มบางๆแต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความเย็นเยียบ สะพานเชื่อม หมุดยึด เศษผลึกจากเทพอสูร ทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เขาหันไปมองริกแล้วพูดเบาๆ ดูเหมือนงานของเราจะใหญ่กว่าที่คิดมากนัก ตอนที่ 364 การถอนตัวจาก X47 เรนกับริกยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งท่ามกลางห้องขังขนาดใหญ่ที่ยังเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและเศษซาก ร่างทดลองที่เกลื่อนพื้นเสียงคำรามต่ำๆของอสูรจากมิติอื่นยังดังสะท้อนในอุโมงค์ เสียงนั้นสั่นสะเทือนราวกับจะฝังเข้าไปในกระดูกสันหลัง เรนหรี่ตาลงเล็กน้อยก่อนจะหันไปพยักหน้าให้ริกเบาๆเป็นสัญญาณ พอแค่นี้ ริกที่ยังอยู่ในสภาพเหงื่อท่วมตัวหลังจากต่อสู้กับร่างทดลองมากมายนิ่งไปชั่วครู่ เขายังอยากจะเค้นความจริงเพิ่ม แต่สายตาของเรนบอกชัดเจนแล้วว่าต้องหยุด เพราะพลังที่อสูรแผ่วปล่อยออกมา มันรุนแรงและชัดเจนพอที่ผู้แข็งแกร่งในเมือง หรือแม้แต่สิ่งที่ดักซ่อนอยู่ในมิติอื่น อาจจะสัมผัสได้ เฮ้อ คิดว่าข้าอยากอยู่ต่อหรือไง ริกเอ่ยพลางยกดาบขึ้นเกี่ยวบา เรนไม่พูดอะไรเพียงแต่เริ่มเก็บของซากร่างทดลองบางส่วนที่มีผลึกพลังฝังอยู่ถูกเขาดึงออกมาทีละก้อน บางชิ้นส่วนที่เป็นโลหะโบราณปนกับเครื่องจักรถูกห่อใส่ผ้าและเก็บลงแหวนมิติ ทุกอย่างที่อาจนำไปศึกษาใช้เสริมพลังหรือเอาไว้ต่อรองในอนาคตพวกเขาไม่ยอมปล่อยทิ้ง เสียงอสูรดังไล่ตามมา เจ้ามนุษย์อย่าเพิ่งไป ปล่อยข้าออกไปสิแล้วข้าจะมอบพลังที่พวกเจ้าคาดไม่ถึง เรนหัวเราะแห้งๆโดยไม่หันกลับไป พลังที่ข้าไม่คาดคิดมักมาพร้อมราคาที่ข้าไม่อยากจ่าย จำเอาไว้ โซ่เส้นใหญ่กระตุกเสียงดังแก๊งแก๊งก้องไปทั่วห้องขณะที่อสูรพยายามดิ้นให้แรงขึ้น ดวงตาของมันโปร่งแสงสีม่วงร่างกายสั่นสะท้านเหมือนจะฉีกพันธนาการออก แต่ผลึกสีดำเงินที่เรนถืออยู่ยังคงส่องแสงจางๆทำให้มันไม่อาจก้าวข้ามขีดจำกัดได้ ริกหันกลับไปสบถใส่มัน เก็บแรงไว้ร้องโหยหวนต่อไปเถอะ พวกเราไม่โง่จะปล่อยของแบบเจ้าหรอก พวกเขาเดินฝ่าความมืดออกจากห้องนั้น เสียงฝีเท้าและเสียงข้าวของกระทบกันเป็นจังหวะเดียวกับเสียงขอร้องอันเจ็บปวดที่ตามหลังมา มนุษย์ เจ้าอยากครอบครองเศษผลึกเจ้าคิดว่ามันจะปกป้องเจ้าได้งั้นหรือ สุดท้ายมันจะกลืนกินเจ้าเอง ปล่อยข้าออกไปสิ ได้ยินไหม แต่ไม่มีใครสนใจ เรนกับริกก้าวไปข้างหน้าพร้อมกัน ทิ้งความมืดและเสียงก้องนั้นไว้ข้างหลัง ในใจของเรนกลับยิ่งมั่นคงขึ้นกว่าเดิมว่า สิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่นั้นไม่ใช่เพียงเรื่องราวของเมืองประกายแสง หรือการประลองใต้ดินแต่มันคือจุดเริ่มต้นของมหันตภัยจากมิติอื่น และเขาจะไม่ยอมเป็นหมากในกระดานของใคร ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ หรืออสูรจากอีกมิติ ตอนที่ 365 เส้นทางใหม่สู่ความแข็งแกร่ง เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่านโครงสร้างเหล็กพังๆของเขต X47 กลายเป็นเสียงส่งท้ายให้สองนักล่าก้าวออกจากสถานที่ต้องห้ามนั้นโดยไม่หันหลังกลับไปมองอีก เรนหยุดยืนชั่วครู่ที่เชิงเนินร่างสูงทอดตามองเส้นขอบฟ้าด้านทิศตะวันออก ดวงตาที่ห้าเผยให้เห็นเส้นพลังงานธรรมชาติบางเบาไหลเวียนเหนือผืนป่าและภูเขาเบื้องหน้า ต่างจากความผิดเพี้ยนบิดเบี้ยวของโซน X47 โดยสิ้นเชิง ริกเดินตามมาช้าช้าพลางหาวเสียงดัง เฮ้อ ถึงจะเสียดายอยู่บ้างแต่ก็ดีเหมือนกันที่ออกมาไม่งั้นข้าคงได้หัวระเบิดเล่นกับพวกตัวทดลองอีกไม่จบไม่สิ้น เขายกดาบพาดบ่าก่อนจะหัวเราะหึหึแล้วเราจะไปที่ไหนต่อเรน หรือว่าเจ้าคิดจะกลับไปเคลียร์เรื่องในเมืองประกายแสงก่อน เรนส่ายหน้าพลางยกเศษผลึกสีดำเงินขึ้นมาหมุนเล่นในมือ แสงจางๆจากมันยังคงเต้นระริกเหมือนมีชีวิต ยังไม่ใช่เวลา เขาตอบเสียงเรียบ ในเมืองประกายแสงยังเต็มไปด้วยสายตาที่จับตามองเรา ถ้าเข้าไปตอนนี้มีแต่จะถูกลากเข้าเกมของพวกนั้นโดยไม่จำเป็น ริกเลิกคิ้ว งั้นเจ้ามีแผนยังไง เรนยกยิ้มบางที่มุมปาก ไปทางตะวันออก ออกนอกเขตเมืองใหญ่ พื้นที่ด้านนั้นยังเป็นเขตป่าลึกกับภูเขาที่แทบไม่มีใครกล้าย่างกราย ยิ่งลึกยิ่งมีมอนสเตอร์ระดับสูงซ่อนอยู่ ถ้าเราฆ่าพวกมันดูดซับคริสตัลและใช้สิ่งที่เก็บได้เสริมร่างกาย เราจะก้าวไปสู่ระดับราชาถึงจักรพรรดิได้เร็วกว่าในเมืองเป็นไหนๆคำว่า ราชาและจักรพรรดิทำให้แววตาของริกสว่างวาบขึ้นทันที เขากำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูดโปน ระดับจักรพรรดิฟังแล้วเลือดเดือดโคตรโคตรข้ารอไม่ไหวแล้วว่าเรน เรนหัวเราะเบาๆแต่ดวงตากลับฉายแววเย็นเยียบเขารู้ดีว่าหนทางนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยง มอนสเตอร์ระดับราชาหรือจักรพรรดิไม่ใช่สิ่งที่จะล้มได้ง่ายๆ แต่หากไม่ก้าวต่อไปพวกเขาก็จะถูกบดทับโดยคลื่นวิวัฒนาการของโลกใหม่นี้อยู่ดี พวกเขาออกเดินทางต่อทันทีแสงแดดยามสายสาดส่องลงบนทางเดินที่เต็มไปด้วยหญ้ารกและซากถนนเก่าๆของยุคก่อนโลกภายนอกยังคงอยู่ในสภาพกึ่งล่มสลาย เมืองที่ฟื้นฟูแล้วก็เหมือนเกาะกลางทะเลร้าง และระหว่างเกาะเหล่านั้นก็คือเขตต้องห้ามที่เต็มไปด้วยสัตว์อสูรและสิ่งแปลกประหลาดจากมิติอื่น แต่สำหรับเรนกับริกที่นั่นคือสนามล่า คือก้าวต่อไปที่จะนำพวกเขาขึ้นสู่บัลลังก์ของผู้แข็งแกร่ง สายลมพัดแรงขึ้นเหมือนกำลังประกาศจุดเริ่มต้นใหม่ของการเดินทาง เส้นทางแห่งความแข็งแกร่งที่ทั้งคู่เลือกเดินกำลังนำพวกเขาเข้าสู่บททดสอบครั้งใหญ่ที่ไม่มีทางหวนกลับ